แนะนำวิธีการพับผ้าอย่างนี้นะครับ ก็จะมาเรียงกันสวยๆนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง พับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ พับครึ่งปึ๊บ นี่นะครับ ก็กลับด้านปึ๊บมา แล้วก็ เนี่ยครับพับครึ่ง ขึ้นมาข้างหน้าตรงที่สามเหลี่ยม ก็ม้วน ม้วน ประมาณนี้ม้วนไปให้มันสุด เหลือไว้แล้วก็เหน็บ ก็จะประมาณนี้นะครับ วางเรียงกัน สวยๆอย่างนี้นะครับผม ก็ ผืนหนึ่งนะครับ เนี่ยอีกผืนหนึ่งให้ดู ประมาณ สามเหลี่ยม แล้วก็ฝั่งนี้ก็พับครึ่งมา พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาปึ๊บ ตรงกลางพับมาปึ๊บ ลูกเรียบ หมุน ม้วน นี่นะครับ ประมาณนี้ ลองไปทำดูนะครับผมเก็บผ้า สักให้มันเป็นระเบียบ สวยงาม ประมาณนี้ ครับผม ประมาณนี้นะครับผม